AUDI FAMILY
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
AUDI FAMILY นะคะ
ตาเป็นไรอะโดนอะไรต่อยอะทำเป็นส้มอย่างนั้นอะ <laughs> พูดเล่นนะคะวันนี้ที่แต่งหน้ากรีดอายไลเนอร์ด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปไหว้พระในกรุงเทพนะคะ ในกรุงเทพนะคะ
โดยโดยใช้
ฝั่งธนโดยใช้มอเตอร์ไซค์นี้นะคะ
ไม่ใช่ โดยใช้ ใช่
เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปกันนะคะป๊าป๊าขับแม่ซ้อนแล้วก็มีออดี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะได้ไปวัดไหนบ้าง
ไกลไหม
อยู่ฝั่งธนแถวบ้านเก่าเรานะคะ
คุณแม่คุณแม่
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้ไปเที่ยววัดไหนได้กี่วัดนะคะ วันนี้วันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ไป มอไซค์ค่ะ <laughs> ร้อนไหมคะออดี้
ไม่เอาค่ะ
ชิลไหม
เยอะมาก
ชอบไหม
ชอบสวยอ่ะ
สวยไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เราจะไม่เข้านะคะเพราะว่าเราไม่เข้าทีมเขา
ตอนนี้เรามาวันเฉลิมพระเกียรติในหลวงพอดีนะคะ
แต่เราจะไม่เข้านะคะ
คนก็เลยเยอะมากเลยนะคะ
เราจะไม่เข้านะคะเพราะว่าเราไม่เข้าทีมเขาค่ะ
ดูสิทุกคนออดี้เพิ่งเคยมานะเนี่ยดูข้างหน้าเป็นวัดพระพี่เอ็มข้างหน้าวัดพระแก้วใช่ปะ ข้างหน้าเป็นวัดพระแก้วนะสวยมาก นี่ทุกคนมารอเสด็จอ่ะ
เสด็จ
ศาลหลักเมืองปิดหรือเปล่าเนี่ย
เสด็จคืออะไร
รับเสด็จก็คือว่าเดี๋ยวในหลวงอาจจะมาที่นี่อะลูก
ตัวจริง
มาหรือเปล่าไม่แน่นะ แต่ก่อนคุณแม่มารำที่นี่บ่อยมากค่ะ ตอนเรียนอยู่นะคะ ก็จะมารำที่ท้องสนามหลวง
คุณแม่
นี่ค่ะข้างหน้าวัดพระแก้ว
ทุกคนแต่จะไม่เข้าไปนะคะเพราะว่าเราไม่เข้าทีมเขา ไม่คือ
วัดแรกแล้วนะคะ คือวัดอะไร
วัด
ภูเขาทองนี่ค่ะ วัดภูเขาทองค่ะ เราถึงแล้ว นี่ทางขึ้นค่ะออดี้
คุณแม่
ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันเลย
เขาบอกด้วยนะว่าห้ามใส่
ใช่ เราเป็นคนไทยนะคะ เราขึ้นฟรีไป ขึ้นไปเลยลูก
ถ้าไม่ใช่คนไทย
ออดี้เป็นคนอะไร
คนไทย
คนลาว เหนื่อยไหม
ยัง
ยังไม่เหนื่อย ระหว่างทางเดินนี่มีร้านกาแฟด้วยที่ข้างบน อันนี้ข้างบนอ่านว่าอะไรทางขึ้นสวรรค์ นี่ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราค่อยเข้าค่อยลงมา นี่อ่ะนี่ทางขึ้นสวรรค์ อันนี้อันนี้คือเขากำลังซ่อมแซมอยู่เป็นภูเขาทอง เดี๋ยวรอเสร็จแล้วเราค่อยมาใหม่อีกรอบหนึ่งโอเค
เราลง
ตอนนี้เราก็ วัดแรกผ่านไปค่ะวัดภูเขาทองเราจะไปวัดที่สองนะคะ วัดอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
วัด
ตอนนี้ก็สี่สามโมงกว่าแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าวัดที่อื่นจะปิดยัง แต่วัดภูเขาทองอ่ะปิดทุ่มหนึ่ง
ว้าวอุ้ยทุกคนดูสิ
พี่เอ็มมันวันเวหรือเปล่า
ทุกคนดู
ออดี้ไปปิดทองมานะคะ พี่เอ็มไปได้เหรอ นะคะ เดี๋ยวเราพาไปนะคะ วันนี้โอ้โห คนเยอะมากใช่ไหมออดี้
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันวัดที่สองค่ะ วัดที่สองวัดที่สองแล้ว
ที่สอง
วัดราชนัดดานะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัด
อยู่ใกล้มาก
ภูเขาทองเลยนะคะ เราก็ดูรีวิวมาอีกทีนะคะเขาบอกว่าใครที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมาไหว้ที่นี่แล้วก็จะดีเลย
เกิดวันพฤหัส
<laughs> ป้าป๊า
แม่เกิดวันอาทิตย์
ป้าป๊าเกิดวันศุกร์ วัดที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วดีเจอน้องแมวน้องแมววัดไปเดี๋ยวเราไปต่อวัดที่สามนะคะ
บ๊ายบายนะหนูไปต่อวัดที่
ไม่รู้ว่าวัดที่สามจะปิดหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็จะสี่โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะวันนี้
จริงเหรอคะนี่เหรอ เราไปที่สามกันเลย งานวันพุธ
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะออดี้
สวัสดีค่ะมาถึงวันที่สอง
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่ที่สามค่ะ วัดกัลยาณิมิตรนะคะ
อ้าว
ก็จุดเทียนจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างหน้ากัน
เหมือนแบบประทูกัน
ไป เดินดีๆค่ะ ระวังโดนนะคะ นี่เวลาถือธูปหนูถืออย่างนี้ ดูด้วยค่ะอ่าถืออย่างนี้
เทียบอันใหญ่
ออดี้ก็กำลังไหว้อธิษฐานนะคะ ก่อนเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ไหมคะ
องค์ใหญ่ที่สุดเลย
ไปไปเดินไป เดินไปไหว้ค่ะ ไปกราบนู่นข้างหน้า ตาม ตอนนี้เราก็
ถือว่าที่สี่
กำลังจะไปวัดที่สี่แล้วนะคะ เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม เขาบอกว่าของานได้งาน ของเงินได้เงิน
ขอเงินได้เงินอ๋อเดี๋ยวที่จะขอเงินมัน
ใช่ อยู่จากวัดกัลยาเดินมาได้ค่ะ แล้ววิวก็คือดีมาก <laughs> วิวริมแม่น้ำ ดูดิ
ทุกคน
บรรยากาศดีมากมาช่วงเย็นนะคะ นี่ อ้าวป๊าป๊าไปไหนแล้ววะ
อยู่ด้วย นี่ทุกคนในนี้เลย
อ่านี่ไงศาลเจ้าแม่กวนอิมเดินมาแป๊บเดียวถึงแล้วค่ะ แล้วก็ถึงศาลเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะคะเอาที่ถอดรองเท้าดีๆค่ะ โอ้เดี๋ยวเราต้องไปเอาธูปตรงไหนอะ ห้ามถ่ายภาพนะคะเขาบอกห้ามถ่ายภาพนะคะขออนุญาต ไปก่อนนะคะ เขาบอกอ๋อดิ บอกห้ามถ่ายภาพเนาะ ระหว่าง เราออกมาศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็มาอุดหนุนลุง ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณยังคะที่ขอบคุณค่ะ <laughs>
ที่ห้า
วันนี้วัดที่เท่าไหร่ละคะ
ที่ห้า
วัดที่ห้าวัดอะไรคะ
วัดไม่รู้
วัดอรุณแล้วก็จะมียักษ์อะดิจะมียักษ์ยืนคู่กันนะคะ นี่ไงคะที่เราเจอแล้ว สวยไหมคะ สวยไหม
สวยแต่มันไม่เห็นจะยืนคู่กันเลย
นี่เดี๋ยวแม่แต่เราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ คนใส่ชุดไทยเยอะมากนะคะทุกคน ยักษ์วัดอรุณ ยักษ์วัดอรุณกับยักษ์วัดโพนะคะ ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ นี่เดินไปฝั่งนี้ดิยักษ์อะ ดิถอยก่อน
เราจะไป หา
นี่เจอแล้วยักษ์สองตัวยักษ์เขียวกับยักษ์ขาวเอาตัวไหนกลับบ้าน
ใจยักษ์ขาว
ตัวเขียวอ่ะ <laughs> แม่จำไม่ได้ว่าไหนยักษ์วัดแจ้งอ่ะ สีเขียวน่าจะยักษ์วัดแจ้ง สีขาวน่าจะยักษ์วัดโพ รู้ได้ไงเมื่อกี้หนูอ่านอยู่แบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปอ่านก่อน ยักษ์วัดแจ้ง อ๋อยักษ์วัดแจ้งหมดเลยเหรอ นี่เป็นยักษ์วัดแจ้งหมดเลยเข้าใจผิดนะคะคิดว่าจะมีสองตัว เป็นยักษ์วัดแจ้งหมดเลยค่ะยักษ์วัดโพน่าจะอยู่ที่ฝั่งวัดโพนะคะเดี๋ยวเรามาจ่ายรูปกัน ค่ะ
หา
ตอนนี้ก็จะเวลาหกโมงแล้วนะคะวัดก็จะปิดแล้วนะคะก็นี่ก็คือวัดสุดท้ายที่วัดอรุณนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอลากันไปก่อนเนาะไปหาอะไรกินก่อนนะวันนี้เรา ไม่ได้แวะกินขนมอะไรเลยนะคะมุ่งหน้าหาแต่วัดนะคะกลัววัดปิดนะคะใช่ไหมคะออดี้
ใช่
วันนี้มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมาก
ชอบวัดไหนสุด มีวัดภูเขาทอง
ภูเขาทอง
ฮะภูเขาทองที่เดินขึ้นใช่ไหมแล้ววัดที่สองอะ
ใช่ วัด
วัดที่สองที่อยู่ใกล้ๆกับวัดภูเขาทอง แล้ววัดที่สามวัดกัลยาที่ไป ที่ไปศาลพระแม่กวนอิมด้วย
ใช่ก็ลงไป
อันนี้อันนี้ที่ห้าชอบที่ไหนสุด
ที่นี้สุด
ที่นี่เนาะคนเยอะเนาะใส่ชุดไทยกันแบบเยอะมากนะคะ ทุกคนดู ใส่ชุดไทย
เดี๋ยวเราจะมาอีกใส่ไทย
เดี๋ยวเราจะหาเวลามาโอเค
อี พีสอง
ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะทำ อี พี สองนะแต่นานหน่อย
ใช่ เดี๋ยวเราหาเวลามาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
แต่เราจะใส่ชุดไทยด้วย
ใช่ค่ะ